โหแล้วจะซื้อห่วงใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้ดิเพราะว่าถ้าห่วงใหญ่กว่านี้ คอก็ ไม่ได้เพราะปากก็จะคาบไว้แบบเมื่อกี้ ก็เล่นอันนี้แหละ แม่ไม่ซื้อห่วงใหญ่หรอก ยังไม่ซื้อห่วงใหญ่หรอกนะ ใช่ไหมคะ Are you happy? Is this fun? Is this fun? Are you happy? Is this fun? Is this fun? Do you like? Do you like to swim?